สวัสดีครับ ผมนาย Sopon Chinvaroj ข้าราชการบำนาญนะ วันนี้ผมจะมาบอกข้อดีของ ถั่วอัลฟัลฟ่าแห้งนะครับที่ ผลิตในประเทศไทย โดยผลิต ในแปลงของ Polyfarm for Pet ที่อำเภอปากช่องครับ จุดประสงค์ของการทำคลิปนี้นั้น เพื่อให้เพื่อนๆรู้จักข้อดีของถั่วอัลฟัลฟ่าแห้งของไทยเราเองนะครับ แล้วก็เพื่อให้ผู้เลี้ยงกระต่ายเนี่ยเข้าใจลักษณะของ ถั่วอัลฟัลฟ่าแห้งมากขึ้น และก็เพื่อให้ผู้สนใจเนี่ยสามารถนำไป ปฏิบัติในแปลงปลูกถั่วอัลฟัลฟ่าของตัวตนเองได้นะครับ ข้อดีที่หนึ่ง เป็นผลผลิตใหม่ ในขั้นตอนการผลิตถั่วอัลฟัลฟ่าแห้งของเราเนี่ย ใช้เวลาในการผลิตเพียงสองวันเท่านั้นนะครับ โดย ลงมือตัดถั่วในช่วงเช้านะครับนำเข้าไปตากในโรงอบพลังแสงอาทิตย์ พอตอนเย็นก็จะ พลิกกลับด้านล่างขึ้น นะเพื่อตากแดดในวันรุ่งขึ้นนะ เมื่อตากไปได้ครึ่งแดด ถั่วจะเริ่มแห้ง นะก็จะ เกลี่ยรวมกองเอาไว้ ด้านข้าง พอตกเย็น ก็จะตรวจสอบดูว่าถั่วแห้งดีแล้วหรือยัง ถ้าถั่วแห้งดีแล้วก็จะจัดเก็บ ใส่ถุงพลาสติก ซึ่งมีขนาดใหญ่ จำนวน ซ้อนไว้สองชั้น แล้วนำเข้าเก็บในห้องทึบแสงต่อไป ถั่ว จะทยอยนำออกมาบรรจุ สำหรับจำหน่าย ซึ่งใช้เวลาบรรจุก็ประมาณวันหนึ่ง โดยใช้ถุงพลาสติก แบบซิปล็อก ทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกในการหยิบใช้ ของผู้ซื้อนะ เสร็จแล้ว ก็นำไปเก็บ ในห้องทึบเพื่อรอการจำหน่ายต่อไป จากนั้นก็จะรอรับออเดอร์ ของลูกค้านะครับประมาณ หนึ่งสัปดาห์ โดย เรา ขายใน Shopee นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมี ออเดอร์มาเนี่ย นะ เราถึงจะแพ็ค ใส่กล่องแล้วก็จัดส่งทางพัสดุของ Shopee นะครับ ในขั้นตอนนี้จะ ถึงมือลูกค้าประมาณสามวัน รวมเวลาทั้งสิ้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มตัดถั่ว กระทั่งจัดส่งถึงมือผู้ค้าเนี่ยใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์นั่นเอง เพราะนั้นลูกค้าก็จะได้รับถั่ว อัลฟัลฟ่าแห้งที่ ใหม่ นะฮะ ใหม่เสมอ เหมาะสำหรับใช้เลี้ยงลูกกระต่ายอายุ หกเดือนแรก ข้อดีที่สองนะครับ ถั่วอัลฟัลฟ่าแห้งเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอม ตามธรรมชาติ การนำถั่ว อัลฟัลฟ่ามาตากแห้งเนี่ย จะทำให้ถั่วอัลฟัลฟ่ามีกลิ่นหอมขึ้น มากเลย หากเปิดปากถุงนะ ที่เก็บถั่วอัลฟัลฟ่าแห้ง ขึ้นมาดม จะได้สัมผัสกับกลิ่นหอมตามธรรมชาติ แล้วก็เมื่อเราตากถั่วให้แห้งสนิทเนี่ย ความชื้นจะลดลง เหลือไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เรา สามารถตรวจสอบได้ด้วยการใช้มือสัมผัส จะจะรับ ทราบถึงความ แห้งกรอบ และถ้า หักต้นถั่ว จะ หักได้ง่าย ดังเปราะ ก็แสดงว่า ถั่วนั้นมีความชื้น เหมาะสมที่จะ เก็บ ได้แล้วนะครับ วิธีลดความชื้นแบบนี้เนี่ย จะทำให้เก็บรักษาถั่วแห้งไว้ได้นาน และยังไม่มีปัญหาเรื่อง ถั่วที่มีกลิ่นเหม็นหืนอีกด้วย เราใช้วิธีเก็บรักษาถั่วแห้งไว้ในถุงพลาสติกสองชั้นเนี่ย จึงช่วยป้องกันไม่ให้ถั่วแห้ง ดูดความชื้นจากภายนอกเข้าไป แล้วก็ยังช่วยให้เก็บรักษาถั่วได้นานขึ้นด้วย ข้อดีข้อที่สามนะครับ ถั่วแห้งของเรานี่ มีสีเขียวสวย เหมือนถั่วสด การตากถั่วภายในโรงอบพลังแสงอาทิตย์เนี่ย ถั่วเนี่ยจะแห้งเร็ว ด้วยเหตุนี้ถั่ว แห้ง จึงยังคงมีความเขียวอยู่ หากมองเผินๆนะ อาจคิดว่าเป็นถั่วสดก็ได้ ทีนี้การ ใช้ถุงพลาสติกสองชั้นเนี่ย แล้วเก็บไว้ภายในห้องทึบแสงเนี่ย ก็จะช่วย ถนอมให้สีเขียวของถั่วอัลฟัลฟ่าแห้งเนี่ยอยู่ได้นานขึ้น โดยสีเขียว สวยเนี่ยช่วยดึงดูดความสนใจของลูกค้า และตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น ข้อดีข้อที่สี่นะครับ กระต่ายชอบกิน โดยธรรมชาติของกระต่ายนั้นเนี่ย เป็นสัตว์ที่กินพืช เราทราบดีอยู่แล้ว แล้วกระต่ายก็ชอบออกหากินในเวลากลางคืนด้วย ฉะนั้นจมูกของกระต่ายเนี่ยจึงต้องมีความไว เป็นพิเศษ สามารถสูดดมหาอาหาร ในเวลากลางคืน
โอ้โห หญ้าร้านนี้อร่อยจริงๆนะ
ได้จากระยะไกลๆ
กินไม่หยุดเลย
ฉะนั้นเมื่อกระต่ายได้กลิ่นหอมของ ถั่วอัลฟัลฟ่าแห้งเนี่ย
เฉาก๊วยนมสดอร่อยไหม
จึงเป็นสิ่งที่กระตุ้นการกินของกระต่ายได้ดี ซึ่งถั่วแห้งที่ใหม่ จะยังคงมีคุณค่าทางอาหารอยู่ครบ เมื่อกระต่ายได้กินก็จะมีสุขภาพ สมบูรณ์ แข็งแรง หากเป็นกระต่ายที่ไม่เคยได้กินหญ้าหรือ มีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีนะ หรือมีขี้ติดก้น ก็จะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนะภายหลังจากที่ให้กินถั่วอัลฟัลฟ่าแห้งแล้วนะ เช่นมูลที่ถ่ายเป็น จะออกมาเป็นก้อนเล็กๆไม่ติดก้น ขนที่เคย หยาบกระด้างก็จะอ่อนนุ่ม เป็นมันขึ้น อันนี้แสดงถึงสุขภาพของกระต่ายดีขึ้นนะครับ บทสรุปนะครับ ถั่วอัลฟัลฟ่าแห้งที่ผลิตใน ประเทศไทยเราเนี่ย สามารถนำออกจำหน่ายในร้านอาหาร สัตว์เลี้ยง ได้อย่างสบาย ด้วยข้อดีทั้งสี่ข้อที่ได้กล่าวมาแล้ว ก็คือความใหม่สดของสินค้า กลิ่นที่หอมตามธรรมชาติ แล้วก็มีสีเขียวสวย และความชอบของกระต่ายเอง แต่อย่างไรก็ตามครับ การผลิต ในไทยก็ยังมีข้อเสียอยู่บ้าง ก็คือต้องใช้ต้นทุนการผลิตที่สูงกว่า และ ความแห้งกรอบที่ เรา ทำนั้น ก็มีผลให้ใบถั่วนี่แตกหักได้ง่าย อันนี้ก็จะต้องหาวิธี ปรับแก้กันต่อไปนะครับ และก็ในคราวหน้านะครับ ผมจะ มา บอกถึงเคล็ดลับวิธีที่จะปลูกถั่วอัลฟัลฟ่าให้ประสบผลสำเร็จครับ สวัสดีครับ